เอาตูนขึ้นมาดึงจากหน้ากดึงเนี่ย ไม่ได้แน่มันไปโดนนั่นเห็นไหมปุ๋งาเคยอย่าดึกอย่าบุองสาุก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để à? Không Bỏ lỡ những video hấp dẫn

ไรที่รอยา้อเราใช้ก็อไม่ใช่ก้อนที่เป็นบางๆที่้อ้ยาวไม่ได้ใหญ่นะคะ่งนี้ให้ยาวเลย